สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้วิชาศิลปะนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะต้องเตรียมสมุดวาดเขียน ดินสอยางลบ ดินสอสี นะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องเตรียมเพิ่มก็คือกรรไกรและก็กาว นะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือ หาใบไม้ มา หนึ่งใบนะคะ ดูจากบริเวณใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องเล็กหรือใหญ่เกินไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเตรียมไว้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะ ฝึกให้เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ นักเรียนดูภาพ นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าภาพของดอกบัวเนี่ย มีการใช้สีเป็นอย่างไรบ้างคะ กลีบบัวที่เราเห็นไม่ใช่สีชมพูล้วนๆใช่ไหมคะ มันจะมี ชมพูปนขาว แล้วก็ ชมพูเข้ม ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็กลีบบางกลีบก็มีสีเขียว ซึ่งจะเป็นเขียวเหลือง เขียวเข้ม เขียวอ่อนนะคะ สีจะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกัน ทั้งทั้งกลีบนะคะ อันนี้คือเป็นการฝึกให้เราเป็นคนช่างสังเกตนะคะทีนี้การที่จะใช้สีในการระบายสีของวิชาศิลปะเนี่ยนักเรียน จะต้องมีเทคนิคในการลงน้ำหนักสี น้ำหนักสี ก็คือค่าน้ำหนักของสีทุกสี ที่มีน้ำหนักในตัวเองนะคะ ถ้าเรา ลงสีอย่างเบามือเนี่ย น้ำหนักสีก็จะเบาจะอ่อนนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการให้สีอ่อนโดยผสมสีขาวเข้าไปในในสีนั้นสีนั้นก็จะสว่างขึ้นหรือหรือว่ามีน้ำหนักอ่อนลงนะคะ แต่ถ้าเราต้องการน้ำหนักของสีให้หนักขึ้นเราก็ เพิ่มน้ำหนักมือนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นหรือว่าลงสีดำไปเลยก็ได้นะคะ เทคนิคการไล่ค่าน้ำหนักสี ก็คือการผ่อนน้ำหนักมือจากเบาไปหนัก เราจะต้องเริ่มจาก ระบายสีเบามือไปก่อนนะคะ เมื่อต้องการเข้มถึงจะไปเพิ่มน้ำหนักมือนะคะ การไล่ระดับสีก็คือต้อง ไล่จากสีอ่อน ไปสีที่แก่กว่าหรือเข้มกว่านะคะ การกำหนดแสงและเงา อย่าลืมว่าจะต้องดูด้วยว่าแสงและเงามาจากทางทิศทางใดนะคะ ตรงที่บริเวณ เดียวกับแสงมากระทบเนี่ยจะต้องสีเข้มกว่าบริเวณที่เป็นเงานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเคยแรเงาแล้วนะคะ สังเกตดูบริเวณที่แสงมานี่คือสีจะเข้มนะคะ ภาพก็จะดูมีมิติ การผสมสีขาวให้สว่างขึ้นก็คือสมมุติว่าลงสีใดสีหนึ่งลงไปแล้วนะคะ การที่จะเอาสีขาวมาผสมก็จะทำให้สีนั้นดูอ่อนลงซอฟต์ขึ้นนะคะ ตรงกันข้ามถ้าเกิดให้ต้องการให้ภาพนั้น เข้มขึ้นก็คือผสมสีดำหรือสีที่เข้มกว่าขึ้นไปนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเตรียมใบไม้มาแล้วหนึ่งใบนะคะ ให้นักเรียนตัดตามยาวของใบไม้ครึ่งหนึ่งนะคะ เอาทากาวแปะลงที่สมุดวาดเขียนนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนต่อเติมจากอีกครึ่งหนึ่งของใบไม้ที่แปะลงไปนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตดูสีของใบไม้ รูปร่างลายเส้นนะคะ พยายามระบายสีให้กลมกลืนไปกับข้างที่แปะไว้ ข้างนั้นนะคะ นะคะ แล้วก็ลองดูลองระบายสีให้กลมกลืนที่สุด สังเกตดูว่าใบไม้ถึงจะมีสีเขียว แต่ก็ไม่ได้มีสีเขียวเท่ากันหมดทั้งใบนะคะ มันจะมีเข้มและอ่อนบ้าง ตามลำดับของมันนะคะ อันนี้คืองานของนักเรียนนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงมา ส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ เขียนชื่อด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ